ปะมาครับ วันนี้กลับมากับครัวลูกหล้าเนาะ วันนี้จะปาไปเนี่ยยำวุ้นเส้นจิ้นส้มครับผมโตโตโตเมนูนี้เป็นกับแกล้มเป็นเมนูง่ายๆครับผม ทำง่ายๆบ่ยากเลย พอดีเจ้าหมู่ผมไม่แอวหา ผมก็เลยจัดเมนูกับแกล้มอย่างนี้ให้กำเนาะต่อมันตึงเด็ดนะ จ้อนบ่มีวางเลยเนาะ <laughs> เด็ดกันนะครับผม <laughs> ป่ะเริ่มเลยผมก็เตะจิ้นส้มออกจากถุงก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อมาเป็นแพ็คแพ็คซห้าบาทโตรง่ายๆครับผม เสร็จแล้วก็เอาพริกออกจากจิ้นส้มเนาะ แล้วก็ก้อยในก้อยๆนูดเนาะให้จิ้นมันแตกออกจากกันเนาะเออเวลาเปิ่นใส่เป็นมัดไม้นะปะตึกเกาะแน่นตึกเลย <laughs> เสร็จแล้วก็มาตำพริกตำหอมครับ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบใส่พริกกะเหรี่ยงเนาะโตโด อันนี้นี่มันจะมีความคิว ความหอม ความฉุนเฉพาะตัวของมันนะครับ เวลาใส่แกงใส่อย่างนี้ก็เหมาะ ใส่ยำใส่หยังก็ลำ <laughs> เด็ดครับตำเสร็จแล้วผมก็จะเอาพริกดองจิ้นมาซอยครับ หอมแดงใบบักกูด แล้วก็บักเขือส้มครับผม ผักพวกนี้ใส่ตามความชอบส่วนตัวได้เลยครับผม ผมก็หาเตาตีมีเนาะใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะ ซอยผักอย่างเสร็จแล้วผมก็เตรียมน้ำยำครับ ส่วนน้ำยำนี่ผมจะทำแบบยำวุ้นเส้นเนาะ ส้มแล้วเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแหมตะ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 เออหวานหวานนัวนัวเค็มเค็มเนี่ยครับมันเด็ด เวลาเรากินกับวิสกี้สีขาวเลยนะ <laughs> เหมาะขนาด <laughs> อันผักกาดขาวนี่ที่ผมใส่ลงไปนี่อยากให้มันนักมันได้นะเพราะว่าเจ้าหมูมานักเนาะ <laughs> ผมกลัวมันปอ <laughs> ใส่ผักป่นลงไปเลย <laughs> นี่เนี่ยมันตึงเด็ดนะคนเวียงวันเขานี่ <laughs> มันยังปอกันใส่ผักอย่างเดียวมันตึงเด็ด <laughs> เอาเตอหน้าขี้เมาขี้เหล้ากินนี่มันจะสนใจซะแม่ว่าอันหยังนักอันหยังน้อยนะตุ๊ดมันลองได้หีบได้สดเตอะถ้ามันถูกใจนี่มันตึงกินหมดอะ <laughs> ว่าผักว่าจิ้นนะ <laughs> เจียผมเตอะส่วนสูตรน้ำยำนี่ผมก็เจียว่าปีๆหลายคนก็ทำเป็นเนาะก็ถ้าใครลองสูตรครัวลูกหล้ากะผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์ครับผมสูตรนี้ก็จะประเด็นเหมือนกัน สุดท้ายแล้วตรงวันนี้ผมได้แค่ไร่เดียวผมก็ดีใจแล้วครับ